ครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ
สวัสดีครับลูกครั บ
วันนี้มาทำอะไรคะพ่อควาน
วันนี้พาน้องนำโชคนะครับ มาใส่บาตรนะครับ ผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ก็หลังจากที่ฝึกใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาใส่บาตรนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันเกิดของท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ วันนี้เราก็ได้เตรียมอาหารนะคะ
สวัสดีครับก่อนละ
สวัสดีครับ
ครับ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 ก่อนละครับบนทุก
นี่นะคะ
บนทุกครับครับผมก่อนครับครับสวยๆกันละ
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะคร
ครั บครับพี่ เอฟ ซี หน่อัยตอนเช้าหน่อย
บ สวัสดีครับ นี่นะคะ มีผ้าพันคอด้วยนะคะ นี่ แก้หนาวนะคะ ผ้าพันคอผ้าขาวม้าของพ่อควานนะคะ เขาเอามามัดคอให้กับลูกชายเขานะคะ นี่ก็ปะแป้งอาบน้ำตั้งแต่เช้านะคะ นี่นะคะ มารอ มารอใส่บาตรนะคะ มารอใส่บาตรตอนเช้าเนาะ ก็หลังจากที่เรา เราได้ทำการฝึกการใส่บาตรแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรแบบจริงๆนะคะ พ่อควานนั่งได้ไหมนำโชคนั่งได้ไหม
อ่านั่งรับพรนะเด้อ นั่งรอโชคนะเดี๋ยวก่อนน้องเหรอ
ต้องฝึกนักเรียนใหม่ก่อนนะคะ
เอาเลยหานั่งลง นั่งลงนั่งลง
ไม่ค่อยกล้านั่งนะคะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆเออ
นี่เดี๋ยวเราจะนั่ง
หารับพรหน่อย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่ามันถึงเออ
นี่นะคะ นั่งรอใส่บาตรนะคะ เด็กชายนำโชค เด็กชายนำโชคสารงาม นี่นะคะ น่ารักไหมคะ
นั่งรอใส่บาตรนะครับ
นั่งรอใส่บาตร
หลวงตาตอนไหนจะมานะ
หลวงตายังไม่มาเลยเราใส่บาตรก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะปูเสื่อให้น้องนั่งนะคะ นำโชคก็จะกินกล้วยนะคะ กินกล้วยก่อนเลย นี่นะคะ ก็บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็หกโมงนะคะ ก็รอใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหลวงตาก็จะมาแล้วนะคะ นี่ ก็เราก็พานำโชคมาทำบุญบ้างเนาะพ่อควานเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนเราพายาย่ามาทำบุญใช่ไหม
เป็นครั้งแรกของน้องเลยนะครับ หลังจากที่น้องเข้าโรงเรียนแล้วครับก็เป็นครั้งแรกของน้องครับ ลงลูก
อ่าลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวเจ็บขาอ่า ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะพาเข้าโรงเรียนต่อเลยนะ ทำบุญเสร็จแล้วก็จะพาเข้าโรงเรียนนะคะ นี่นะคะ มีผ้าพันคอด้วย โชคครับ นี่นะคะ มือน้อยๆนะคะ ก็เราจะพาดู ของที่เราจะมาใส่บาตรนะคะ ก็มีแตงโมนะคะ แตงโมแล้วก็ ขนมอ้ายตกตกตกขนมแล้วก็อาหารข้าว ข้าวสวยสุกนะคะแม่ควานจะใส่ถุงนะคะ มันจะได้ง่ายเนาะ แล้วก็มีปัจจัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหยาดน้ำด้วยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอหลวงตาก่อนนะนำโชคนะ
ครับ
ก็รอใส่บาตรตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ขอย้ำว่าเป็นครั้งแรกที่นำโชคได้ใส่บาตรนะคะ ได้ทำบุญนะคะ ก็เราก็ต้องพาลูกเราทำบุญนะคะ เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้เกิดมาเจอกันพบเจอกันอีกนะนำโชคนะ
ช่วยช่วยอ่าหลวงตามมาแล้วครับ
หลวงตามาแล้วรอดูนะคะ รอดูนะคะ นะคะหลวงตาก็มาแล้ว จะมารอใส่บาตรหลวงตา
นะเออ เออ
ใส่บาตรหลวงตาก่อนนะโชค
อ่าช่องใส่บาตรหลวงตามาแล้วฮะ สูง
อืม
สูงมาสูง
อืมอืมอืม
สูงเออ
เออเป็น
เดี๋ยวนะลง ลงไปลง ลงไป เอาลงมาลง ลงมาลง ลงไปดิลง ลง ลงโอเคครับ
หลวงตาไม่มีคนถือวันนี้
บ่นี่ว่าเป็น
อืม
น้ำ อิชิตังปฏิตังตุมหัง
เออเออ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
ไปครับก่อนครับกันแล้ว ครับไปเรื่องผมครับผมก่อนครับ
ครับ
ครับรับพรกันแล้วครับ ขอบคุณครับรับพรกันแล้วครับ ครับบุญครับผมก่อนบุญ ครั
ครับ
บครับหลวงตาก่อนครับครับพี่เสือกับบุญสูงด้วย ครับ ขอบคุณครับ
หยาดน้ำ
อ่า
ไม่ได้กิน นี่หยาดน้ำหน้าบ้านพ่อ เราจะหยาดน้ำนะคะ ทิศส่วนเวร
ครับ
ส่วนบุญส่วน กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อ่าครับผมสาธุสาธุสาธุเด้อสาธุ
บุญกุศล
เจ้ากรรมนายเวรบุญกุศลที่ลูกหลานทำที่น้องนำโชคได้ทำก็ในอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อนี่มารับเอาเด้อตอนเช้าใส่บาตรให้แล้วเด้อ
ก็บุญกุศลที่ลูกช้างได้ทำวันนี้ก็ขอให้ตกถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขเนาะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านของนำโชคนะคะ ขอให้ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณครับนำโชค
นะครับผมก่อนแล้วดูครับผมก่อนครับครับสวยๆก่อนแล้วทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเลยบสมุนครับผมครับสวยๆครั
ขอบคุณคร บ
บสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ